นั้นตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระเยยธรรม ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์เจ้าผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อวีระศีละโชโต กะขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับฟังในขณะนี้นะรายการนี้กะเป็นรายการ ธรรมรับอรุณ ดำเนินรายการโดยพระมนุนเตชะธัมโมทำการบันทึกไฟเสียงจากวัดป่าศรีจันทร์บ้านห้วยแสงตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร พบกับครูบาเป็นประจำในช่วงเช้าเช้าของมื้อนี้กะเป็นเช้าของวันที่ สิบสอง นะมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ นะต่อไปนี่ก็ ตั้งใจฟังธรรมะนะ อยู่ในอาการสำรวม นะ พร้อมที่จะพิจารณาธรรม พิจารณาตามความเป็นจริง นะประคองสตินะให้มันตั้งมั่น นะบ่ให้สตินี่ออกนอกกาย เพราะว่าสตินี่เป็น เป็นพื้นฐาน นะเป็นพื้นฐานในการ กำจัดนะกิเลส นะเป็นที่ให้เฮาเฮ็ดให้เฮาได้รู้ตัวกิเลสได้ แต่ถ้าเกิดเราเฮาขาดสตินะขาดการรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยกิเลสมันก็จะทำงาน โมหะนะก็คือความหลง นะเขาก็จะเข้ามาทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสติ มีสติ นะ พยายามพิจารณาดูเขาเนี่ย เราก็จะเห็น นะเห็นการทำงาน ในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการให้เห็น นะยกตัวอย่างเรื่องรูปนามขันธ์ห้านี่แหละ นะถ้าเรามองเห็นรูปนามขันธ์ห้า เอาบ่หลง นะในรูปนามขันธ์ห้าเนี่ย นะทุกข์ก็จะบ่เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งภพชาติเนี่ยมันก็จะสั้นลง แต่ถ้าเกิดตราบใดก็ตาม ถ้าพวกเราบ่รู้เนื้อรู้ตัวบ่รู้จัก สิ่งที่มันปรากฏในร่างกาย มีแต่ความลุ่มหลง นะจิตปรุงขึ้นมาจิตมันนึกมันคิดอิหยังขึ้นมาเนี่ยก็ หลงไปกับเขา นะจิตที่มีโมหะจิตที่มีความหลง ย่อมนำภพนำชาติมาให้บ่มีที่สิ้นสุด การงานของนักบวช นะการงานของนักปฏิบัติธรรม จึงมุ่งเน้นมามาตรงที่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจะบ่เกิด จะบ่มีการเกิดขึ้น เกิดเป็นรูปเป็นนามเป็นภพเป็นชาติเนี่ยเฮ็ดจั่งใดมันจะสั่นไป นะเพราะฉะนั้นแล้วรูปแบบของนักปฏิบัติเนี่ย จึงเริ่มต้นด้วยกันนะอยู่เงียบๆหาที่สงัด บ่ว่าจะเป็นป่าช้าบ้างเป็นป่าเขาเป็นถ้ำเป็นเงื่อมผา หาบ่อนมันเงียบอยู่ตัวคนเดียว นั่งแล้วก็สังเกตเบิ่งจิต สังเกตเบิ่ง สิ่งที่มันปรากฏในร่างกาย บางครั้งนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยจิตมันปรุงแต่งขึ้นมาหลอกนะ หลอกว่าเอ้ยเดี๋ยวงูก็จะมากัดละ ต้องคอย หวาดวิตกหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา เมื่อสติไปจับจ้องอยู่ที่การสังเกต ก็จะเห็นจิตที่มันมีความหวาดวิตกกังวลว่าเอ๊ะกลัวสัตว์เนี่ย จะมาทำลายเรา จิตมันก็บ่สามารถตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ละ แต่เมื่อสติไปกำหนดรู้ตรงนั้นปุ๊บ เออ รู้ว่าเออสัตว์มันจะมากัด เนี่ยเสือจะมากัดงูจะมากัด นะหรือว่าตะขาบตะตะขาบจะมากัดนั่นเสีย นะก็เรื่องของมัน ถ้าเรามีกลวิธีในการ นะรับมือกับ การปรุงแต่งของจิตเนี่ย จิตมันจะสงบระงับ เหมือนกับการภาวนาเนี่ย ถ้ายังห่วงกาย ยังติดในกายยังติดอยู่ในความสุขอยู่เนี่ย จิตจะตั้งมั่นลงได้นั่น เป็นไปได้ยาก แต่ถ้าเกิดเมื่อใดฝึกถิ่มกาย ฝึกบ่เพ่งกายบ่ยึดติดในกายจิตจะรวมลงอย่างรวดเร็ว เหมือนกับเนี่ยแหละการนั่งสมาธินี่ ถ้าโยมนั่งลงไปปุ๊บโยมบ่สนใจกายนะ โยมเพ่งไปอย่างนึงเช่น เพ่งไปตรงตัวรู้ หรือว่าเพ่งไปอยู่กับคำบริกรรม หรือเพ่งไปอยู่กับลมหายใจ ที่ท่านเรียกว่าอานาปานสติเนี่ย ถ้าเอาจิตไปเพ่งอยู่ตรงนั้นปุ๊บแล้วเราลืมกาย ความหวาดวิตกความกังวลต่างๆเนี่ยมันจะหายไป ที่หลักของของฌานเนี่ยเพิ่นเรียกว่าฌานสี่เนี่ย ฌานสี่นี่เบื้องต้นมันจะต้องละ ละอีหยังล่ะ นะมันถึงจะเป็นฌานสี่ ละวิตก ละวิจารนะ ละความคิดความนึกความกังวลกังวลต่างๆออกไป นะ เมื่อละสิ่งนี้แล้วมันก็จะเกิดปิติมีความอิ่ม นะเกิดปิติมีความอิ่มปลาบปลื้ม มีความสุข มีปิติสุขเกิดขึ้น เห็นบ่ แต่ถ้าเกิดในคราวใดก็ตามถ้าจิตมันยังคิดมันยังหลงมันยังมีความหวาดสะดุ้ง ต่อภัยต่อความกลัวอยู่เนี่ย นะจิตบ่มีทางใดได้ความสุข เหมือนกับคนมีความกลัวนะเอา นะเหมือนกับเขามีความกลัวไปอยู่ในสถานที่ ที่มีโจรผู้ร้ายจังซี่เออ เออเฮาสมมุติว่าเฮาใส่ท่อสร้อยคอทองคำเนาะ ไปอยู่ในกลุ่มโจรจังซี่ เออถามว่าโยมจะอยู่เป็นสุขบ่ล่ะ โอ้ใส่ทองนะกลัวนะหวาดระแวงว่าเอ๊ะโจรจะ มาปล้นมาฆ่าชิงทรัพย์ของเราไปบ่ นี่ นะพอจิตมันมีความหวาดหวาดสะดุ้งเนี่ยมันจึงอยู่บ่เป็นสุข แต่ถ้าเกิดจิตบ่มีความหวาดสะดุ้งบ่มีความกลัวล่ะ เออมันตัดตรงนั้นทิ้งไปปุ๊บเนี่ยความสุขเกิดขึ้นนะ เหมือนกับเฮาเนี่ยมา มาปรารภเรื่องเรื่องพระนิพพาน มาปรารภเรื่องความสุขเนี่ย จิตมันนึกถึง สิ่งที่จะต้องประสบพบเจอมันมีปิติมีความสุข เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเนี่ยมันมีพลังนะ พลังที่อยากจะนั่งสมาธิ พลังที่อยากจะปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเกิดว่าจิตเนี่ยมันบ่เห็นบ่เห็นด้านคุณความดี นะบ่เห็นอานิสงส์ นะที่เกิดจาก การทำสิ่งดีๆเนี่ย นะ เมื่อบ่เห็นอานิสงส์ตรงนี้ปุ๊บ นะการประพฤติการปฏิบัติเนี่ยก็บ่เกิดขึ้นละ นะเหมือนกับการจะมานั่งสมาธินี่ เวลานั่งสมาธินี่ เออเป็นหยังจำเป็นจะต้องนั่ง นั่งเพื่อหยัง นั่งเพื่อให้รู้นะตามความจริงนี่แหละเออ ถ้าเฮารู้เฮาเห็นตามความจริงเนี่ย เออ เฮาก็จะปฏิบัติถูกเฮาก็จะใช้ชีวิตถูก เหมือนกับคนใดที่มาหยุดนะหยุดนะต้องหยุดก่อนนะหยุดดู หยุดดูโลกเขา โลกนี่เขาหมุนไปทางไหน โลกนี่เขาหมุนไปทางที่เราร้อนร้อนเพราะหยัง นะ ร้อนเพราะกิเลสมันเผา ร้อนเพราะโทสะบ้าง ร้อนเพราะโมหะบ้างร้อนเพราะลาเพราะราคะบ้าง โทสะก็คือไฟไฟไฟคือโทสะคือความโกรธมันเผา นะไฟคือ นะราคะมันเผา ไฟคือโมหะคือความหลงมันเผานี่ พวก ต่างๆเนี่ยนะพวกที่เป็นกิเลสตัณหาต่างๆเนี่ย มันย่อมทำให้จิตนี้เร่าร้อน แล้วสัตว์โลกก็เต็มใจที่จะ พอใจในกับสิ่งที่เร่าร้อนนั้น เหมือนกับเขาดิ้นรนกันบนโลกนี้นี่แหละ เขาบ่รู้หรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เออมันจะจบลงตรงไหน ว่าอาตมาก็ได้ดูข่าวนะ การดูข่าวเนี่ยถ้าเขามองเป็นธรรมะเนี่ย เขาจะมองเห็นกิเลสมองเห็นผลงานของกิเลส เออ เหมือนกับอาตมาดูดูข่าวนะ เออมีผู้หญิงคนหนึ่งนะแกเป็น นะเป็นดาราเป็นเน็ตไอดอลเอียงของเขาเนี่ยแหละ แกขับรถนะไล่นะไล่สดเอียงของแกนี่แหละมากับลูก นะรถประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำ ลูกบ่ตายนะลูกน้อยบ่ตาย นะแต่ว่าผู้ทางแม่นี่ตาย ยังสาวอยู่โยมนะอายุยังบ่มาก ตายแล้วเป็นดารานะ คนหน้าตาเนี่ยบักย่างงามนะ เออหน้าตาย่างงาม แต่ว่าเขาก็บ่ได้คิดว่าเขาจะตายในวันนั้น เออครูบามองนะโอ้ เมื่อกรรม เมื่อวิบากเนี่ยมันมันเขามาตัดรอนเนี่ย เขาบ่ได้เรียกว่าเป็นคนหนุ่มเป็นคนสาว เป็นครูเป็นหมอเป็นด็อกเตอร์เป็นทหารหรือเป็นตำรวจบ่ เมื่อถึงคราวที่ที่กรรม นะกรรมที่มันนำท่านเนี่ย เออ มันก็จะมาผาก นะที่ท่านใส่ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อใส่คำว่าเนี่ยกรรมกรรมที่เป็นไฟที่ ที่เขามาตัดรอนเนี่ย กรรมที่เป็นไฟ อกุศลมันมานำท่านแล้วมันก็จะเข้ามาตัดรอนกรรมที่เป็นไฟกุศล เนี่ยเหมือนกับพวกเขาเนี่ยแหละ บางคนเนี่ยนั่งกินเขาอยู่ดีๆ นะลมทวนลง ตายก็มี บางคนเนี่ยนั่งนอนอยู่ดีๆเนี่ย นอนบ่ตื่นก็มีเห็นบ่ สิ่งเหล่านี้มัน มันเป็นตัวบ่งบอกให้เห็น เห็นธรรมชาติเห็นความจริง นะแล้วซึ่งคนส่วนมากอะ บ่สนใจ มีแต่ความเพ้อฝัน ย่อมยอมรับอยู่บอกว่า พวกเรานี่ มักคิดถึงแต่เรื่องอนาคต อนาคตที่ตัวเองคาดหวังว่าจะได้ แต่พวกเราเนี่ยบ่ได้มองตามความจริง ถ้าโยมมองตามความจริง อีหยังความจริง อีหยังคือความจริง นั่นก็คือความแก่ความเจ็บความตาย มันคือความจริง โรคภัยต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ย มันมีเป็นในร่างโรค สุดท้ายมันก็ต้องเจ็บต้องตาย เหมือนโรคทั่วไปที่เขาเป็นกัน เหมือนกับโรคระบาดเนี่ย โรคไวรัสโคโรนาเอียงของเขาเนี่ยโรคโควิดเนี่ยสิบเก้าเนี่ย มันระบาด แต่ถามว่าโรคเนี่ยมันมันมีมันคู่กับ สัตว์โลกหรือไม่ มันอยู่กันกับสัตว์โลกเนี่ยแหละ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกว่าเนี่ยเรามีความเจ็บไข้ เจ็บป่วยเป็นธรรมดา เพราะว่าร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งปฏิกูลเป็นของบ่สวยงามเป็นของสกปรก บ่ควรลุ่มหลง จนคนส่วนมากเนี่ยหลงละเริงไปว่าโอ้ยรูปร่างร่างกายของฉันมันดีมันสวยมันงาม บ่ได้คิดว่ารูปร่างกายเนี่ยมันเป็นร่างของเชื้อโรค สุดท้ายเขาก็แสดงธรรมะให้เห็น เป็นธรรมะ บ่ว่าจะเป็นคนดำคนขาวคนหนุ่มคนแก่ติดง่อมแง้มเหมือนกัน เชื้อโรค ที่อยู่ในร่างกาย นะสามารถติดได้มีกันทุกคน โยมเห็นหรือไม่ ธรรมชาติเขาแสดงเห็นประจักษ์ขนาดนั้นเนี่ย บัดนี้นะถ้ามองดูถ้า ถ้าพวกเราเนี่ยมี เนี่ยมีความหวาดสะดุ้งนะ ต่อโรคภัยเนี่ยโยมจะเฮ็ดจังได รีบเร่งภาวนา รีบเร่งสร้างบุญสร้างกุศล นะเพื่อช่วยเหลือตนเอง หรือ นะจะรีบเร่งแสวงหากามคุณ คนบางคนนะโยมนะที่ผูกคอตายก็ดีเนี่ย นะที่ฆ่าตัวตายที่นะออกมาเรียกร้องต่างๆเนี่ย นะคนเรานี่ถือ นะถือกิเลสเล่นงานตั้งนั้นแหละ บางครั้งก็ถือกามบ้างนะกามมันเขามาตัดรอนเนี่ย เคยอยู่เคยมีแต่ความสุข นะเคยอยากไปไสก็ได้ไปอยากกินหยังก็ได้กิน นะเคยทำมาหาเงิน ทำมาทำงานเนี่ยได้เงินได้ทองเนี่ยเคยได้ นะเคยได้ แล้วเมื่อเมื่อเกิดทุกข์เขาเรียกว่าทุกข์พิกภัยเนาะ เออทุกข์ที่เกิดจากโรคภัยต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้น เขาไม่ได้ฝึกเตรียมตัวกับสิ่งนี้ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บ จิตมันรับบ่ได้ละ เนี่ยเว้าเรื่องจิตนะบ่ได้ไปซ้ำเติมคนที่ประสบ เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะ คือต้องการยกยกเรื่องเล่านี้ขึ้นมามาดูว่าเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนให้เฮาเนี่ยเตรียมเตรียมตัวรับมือกับ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พระองค์รู้นะโยมนะพระองค์รู้แล้วว่า เนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัย นะในช่วงครั้งพุทธกาลเนี่ยเกิดโรคระบาดเหมือนกัน เออโรคระบาด เขามันระบาดเนี่ยคนก็ตายเป็นเบือเหมือนกัน บางคนเนี่ยจึงเรียกว่าหนีโรคอ่ะ เหมือนกับ นะเศรษฐีนะ เรื่องของนางพระนางสามาวดีอ่ะ นะสมัยนั้นนี่มันเกิดโรคระบาด เศรษฐีผู้เป็นพ่อของพระนางนางนางสามาเนี่ย เออ นางสามาเนี่ย ก็เลยพาลูกหนี ไปหาเศรษฐีอยู่อีกเมืองนึง เมืองของพระเจ้าอุเทนอยู่อ่ะ นะเพราะเป็นเศรษฐีเป็นหมู่กันหวังว่าสิหนีโรคระบาดเนี่ย ไปอยู่อีกเมืองนึง ให้โรคระบาดเนี่ยมัน มันหายไปก่อน เออ สุดท้ายก็ไปตายนะตายเพราะยัง เศรษฐีบ่ได้ตายเพราะโรคนะเศรษฐีพ่อของ นะนางสามาวดีเนี่ยบ่ได้ตายเพราะโรค ตายเพราะกินข้าวหลาย เออ พอดีได้ยินข่าวว่าเศรษฐีเนี่ยตั้งโรงทานไว้นะไปให้ลูกสาวเนี่ย ไปขอข้าวอาหาร ได้มาสามส่วน ได้มาสามว่าแม่นก็คือได้มาสามอย่างนะสามเหมาะสำหรับสามคนนะกินอิ่ม ผู้ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งเมียก็เลยให้พ่อนี่ เอาส่วนของเจ้าของเนี่ยให้พ่อกินก่อน พ่อนี่เห็นอาหารด้วยความหิวก็ให้กินกินกิน กินแบบบ่บ่ได้เบิ่งลูกเบิ่งเมีย สุดท้ายกินแล้วอาหารบ่ย่อยตายในคืนนั้น บวกกับเดินทางไกลมันเหนื่อย ร่างกายเนี่ยมันยังยังล้าอยู่ กระเพาะเนี่ยมันยังยังบ่ได้ปรับตัว สุดท้ายก็ตายเพราะอาหารบ่ย่อย เออ คันแม่นบ้านเฮาก็คืออาหารมันอุดตันน่ะไปตันหลอดลมตอดหลอดอีหยังเนี่ยหายใจบ่ออกตาย นะ คืนที่สองก็ไปขอสองส่วนมาให้แม่กินแม่กินแม่ก็ตายอีก ตายเพราะคิดถึงสามีด้วย ตรอมใจด้วยนะร่างกายทำงานผิดปกติ ตายอีก คืนที่สามเนี่ยวันที่สามเนี่ยก็ไปขอส่วนหนึ่ง นะจึงว่าได้เป็นเรื่องเล่าของ นะพระนางสามาวดี นะวดีที่แปลว่ารั่ว นางสามาเนี่ย นะที่ได้ขึ้นชื่อว่าวดีนี่คือว่าเศรษฐีเอาไปเลี้ยง นะแล้วเศรษฐีให้คนมาแจกทานเนี่ยคนก็ ยื้อแย่งกันบ่เป็นระเบียบเรียบร้อย นางก็เลยให้กั้นรั้วเขาไว้ ให้เขาทางนึงออกทางนึง เนี่ยถ้าเป็นบ้านเฮาก็คือให้เฮ็ดเป็นตัวยูอ่ะเห็นบ่เข้าทางนี้แล้วก็ย่างออกมาทางนี้เออ โค้งออกมาอีกทางนึงเออมันค่อยบ่เสียงดัง เห็นบ่ เนี่ยนางจึงมีคำต่อท้ายว่าวดีแปลว่ารั่ว อืม พระนางสามาวดีนะพระเจ้าอุเทนเห็นชอบนะอะไรเอาไปเป็นมเหสี อืม นะอันนี้บ่อยากเล่าเรื่อง พระนางสามาวดีนะ จุดมุ่งหมายที่ครูบาต้องการสื่อสารก็คือว่า ความจริง ความจริงจริงที่เฮาหลงลืม สิ่งที่เฮาควรกระตุ้นควรคิดควรพิจารณาอยู่เนืองๆนั่นก็คือความตาย ความแก่ ความเจ็บ เป็นเรื่องที่เฮาหลีกบ่พ้น อย่าได้ประมาท อย่าได้คิดว่าชีวิตตัวเองเนี่ยมันยืน จะมีสักคราวหนึ่งที่ความตายเข้ามาถึง แล้วเมื่อความตายเข้ามาถึงต่อให้ฮ้องไห้เสียใจ ฮ้องเรียกหากันเพียงใดก็ตาม อืม บ่มีทางกลับคืนมาได้ เนี่ยเหมือนกับคนนั่งในศาลาเนี่ยบ่ว่าโยมแม่แม่ใหญ่ไม้แม่ใหญ่น้อยบ่ว่าจะเป็นแม่ชีเนี่ย ตายแท้ๆล่ะ นึกภาพบางทีล่ะความตายสิมาถึงเจ้าเองแล้วมันจะบอกบ่ เออ มันจะบอกว่าโอ้ยมื้ออื่นเนี่ยเจ้าจะตายเด้อ เออ เขาบ่บอกนะโยมนะ พอถึงเวลาปุ๊บปั๊บเนี่ยแข็งเกเรเลยนะเออเบิดลมหายใจ จึงว่าครูบาจึงพยายามสอน วันเวลาของเราเนี่ยเหลือเหลือน้อยทุกขณะ เออเหมือนไม้ใกล้ฟังแล้ว เออ จะผุจะพังแล้ว เออร่างกายเนี่ยเสื่อมไปเสื่อมไป ตาก็ฟางกำลังวังชาก็ถดถอยลงไป โรคภัยก็รุมเร้าเข้ามา จะยืนก็บ่สุขจะนั่งก็บ่สุข จะนอนก็บ่สุขละ นั่นคือสัญญาณบ่งบอก เอ่อ บ่งบอกถึงความจริง เหมือนที่บทสวดที่ครูบาพาโยมสวดไปนะ อภินหาปัจจเวกขณะนะ ขณะก็คือเนี่ย ปัจจเวกก็คือพิจารณาอยู่ห้าอย่างเนี่ยทุกขณะ อภินหาปัจจเวกเนี่ย นะควรศึกษาพิจารณาอยู่ห้าอย่างเนี่ย คือมีความแก่ เนี่ยเมื่อร่างกายแก่ลงเนี่ย ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะเพิ่มพูนขึ้น เมื่อความเจ็บป่วยเพิ่มพูนขึ้นมากๆเขาร่างกายบ่สามารถแบกรับไว้ นะมีแต่ความทุกข์มีแต่ความลำบากเข้ามา เบียดเข้ามาแทนที่ นะ สุดท้ายร่างกายนี้ก็จะต้องตาย นะต้องตายต้องแตกสลายไป ที่นี่มันก็จะเป็นเรื่องเรื่องของความพลัดพรากละ นี่ พลัดพรากนะมีลูกมีเมียมีทรัพย์สมบัติเอาไปเสี่ยงไว้ตรงไหน เอาไปซ่อนไว้ตรงไหน นะคนบางคนเนี่ยนะเอาไป เสี่ยงเงินเสี่ยงทองไว้ สุดท้ายเวลาใกล้ตายมาก็ห่วงอาลัยอาวรณ์ในทรัพย์สมบัติ เออเพราะว่าตัวเองยังบ่ได้ใช้เงินให้มันมันเบิดไปเลย เออมัวแต่สะสะสะสมไว้ นะ เมื่อเมื่อเป็นใน ในรูปแบบนั้นปุ๊บเนี่ยจิตมันจึงมีความอาลัยอาวรณ์ นะมันยังต่อต้านมันบ่ยอมรับความจริง ว่าพวกเราเนี่ยจะต้องมีมีความพลัดพราก นะจากของรักของเจริญใจ ทั้งหลายทั้งปวง ไอ้ตัวมีความพลัดพรากนี่ ถ้าเรามาพิจารณาโดยดีเป็นธรรมะนี่มันจะเป็น เป็นตัวกระตุ้นให้เราเนี่ยเกิดปัญญาอย่างมากเลยแหละ เออแล้วก็คนส่วนมากเนี่ยก็บ่ บ่ชอบนึกถึงกัน บ่ชอบพูดถึง พูดแต่แนวสิได้ แต่บ่ได้พูดถึงแนวสิจาก อืม ถ้าพูดถึงแนวสิจากเนี่ยโอ้ยสิ่งใดจะติดตามตัวไปได้ มันจึงเป็นที่ไปที่มาเรื่องเรื่องของกรรมมาเนี่ย สิ่งที่ติดตามตัวเราไปได้นี่คือกรรม นี่ กรรมนะกรรมคือการกระทำที่ ที่ตอนยังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจเนี่ย กรรมเนี่ยก็จำแนกอยู่เป็นอยู่สองอย่าง กรรมที่เป็นฝ่ายบุญนั่นก็คือฝ่ายกุศล แล้วก็กรรมที่เป็นฝ่ายอกุศลนั่นก็คือฝ่ายบาป กรรมสองอย่างเนี่ยมีผลแตกต่างกัน กรรมตัวหนึ่งนำความสุขมาให้ กรรมตัวหนึ่งนำความทุกข์มาให้นำความลำบากมาให้ ทีนี้โยมจะเลือกสร้าง สร้างกรรมตัวใดไว้ล่ะ ถ้าโยมมานึกถึงเนี่ยโอ้สิ่งที่ติดตามตัวไปได้มีแต่เรื่องของกรรมเนี่ย แล้วก็ได้เคยได้ยินได้ฟัง ในคำพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เออกรรมที่เป็นฝ่ายกุศลเนี่ยนำความสุขมาให้มีสวรรค์มีสุคติเป็นต้น เออสุขก็บอกอยู่แล้วคติก็คือที่ไปเขาเรียกว่าสุคติ ที่ไปถึงความสุข ทุกขติ ทุกข์ก็บอกอยู่แล้วความเร่าร้อนความบ่สบายกายความบ่สบายใจความถึกบีบรัดบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา บ่มีอิสระ คติก็คือที่ไปคติที่ได้รับความทุกข์ได้รับความลำบาก นี่ เมื่อโยมมานึกถึงตรงนี้ปุ๊บ ถ้าคนมีปัญญานะโยมนะบ่สนใจอย่างอื่นละ ยิ่งอายุเขาหลักหกสิบแล้วเนี่ย ที่สนใจแต่การภาวนาอย่างเดียว บ่ไปทะเลาะบ่ไปยื้อแย่งบ่ไปตบตีบ่ไป ออกความคิดอิหยังกับไผทั้งสิ้นแหละ สิทุ่มเทชีวิตที่เหลือจะห้าปีสิบปีที่เหลือเนี่ย ไปกับการปฏิบัติธรรมเอาให้มันตายไปเลยกับกับการปฏิบัติเนี่ย เออมันมีเคยมีนะอยู่สางคุยนะ เออมีมีชีคนหนึ่งนะเนี่ยครูบามาบ่ทันดอกนะ แต่ มีญาติโยมเขาเขาเล่าให้ฟังอยู่ มีโยมคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนี่แหละแกอยู่ในสำนักแกนั่งสมาธิตายเลยนะ เออแกตายในคานั่งสมาธินั่นแหละ เออครูบาฟังเราโอ้อาจหาญดี ต่อสู้จนวินาทีสุดท้ายกับกิเลส บ่รู้ว่าท่านเป็นผู้ชนะบ่ ถึงท่านชนะหรือบ่ชนะแต่ท่านก็ นะได้ขึ้นชื่อว่าประพฤติปฏิบัติธรรม ใช้ชีวิตแบบคุ้มค่าละ ความสุขที่ทางโลกที่เคยผ่านมาก็ได้ละ นะ ความสุขที่ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยก็ก็เคยได้เคยประสบพบเจอละ นะ มองดูสิมันบ่ได้หยังจักอย่างโยม บ่ต้องไปพูดถึงรูปแบบอย่างอื่นนะ เออคนบางคนเนี่ย สงสัยว่าเอ๊ะเป็นพระเป็นหยังคือบ่สอนเรื่อง เรื่องกรรมฐานเรื่องการนั่งนั่งจังใดเดินจังใดยืนจังใด เวลาปฏิบัติมันจังสิถูก อาตมาอยากจะแจ้งว่าจังซี่โยม พื้นฐานจริงๆเนี่ยคือเราจะต้องมีความความเข้าใจซะก่อน นะท่านที่ท่านเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นซะก่อน ถ้ามีความเห็นถูกเนี่ย เวลาเรามานั่งสมาธิมาเดินจงกรมมาปฏิบัติเนี่ยมันก็จะปฏิบัติถูก แต่ถ้าเกิดว่าพวกเรามีความเห็นผิด เวลามาปฏิบัติเนี่ย มันก็ผิดละ เหมือนกับนั่งสมาธิเนี่ย คนบางคนชอบนั่งนั่งเพราะหยังนั่งเพราะมันมีความสุข ผิดแล้ว นั่นเห็นบ่นะ คนบางคนชอบเดินเดินเพราะหยังเดินแล้วมันจินตนาการว่าเจ้าของจะ สามารถเดินเดินบนอากาศได้ อันนี้ก็ผิดอีก บางคนนั่งสมาธิเพื่อจะเอาหูทิพย์เอาตาทิพย์ นี่เขาเรียกว่าปฏิบัติ แบบบ่ได้สัมมาทิฏฐิ เมื่อบ่ได้สัมมาทิฏฐิเวลา มาประพฤติปฏิบัติมันจึงผิดทาง แต่ถ้าเกิดมีคนมาอธิบายว่าเอ้ยพวกเราเนี่ย เวลานั่งสมาธิเนี่ยมีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวนะ เพื่อการ กำจัดกิเลส ที่อยู่ในจิตใจเนี่ยออกไป บ่ใช่เพื่อความสุขบ่ใช่มานั่งเอาฌานเอาญาณอหย่างต่างๆดอก แต่นั่งเพื่อเพื่อว่าเฮ็ดจังใดเนี่ยกิเลส อาสวะที่อยู่ในจิตใจเนี่ยมันจะเบิดไป จิตดวงนี้จะสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ที่ท่านใช้คำว่าอรหังอะ อรหังเนี่ยแปลว่าผู้ห่างไกลจากกิเลสเนี่ย เฮ็ดจังใดจิตมันจะห่างไกลจากกิเลสได้ เดินก็เหมือนกัน นี่ แต่ถ้าเกิดเราทำความเพียรอย่างเดียวนะจนจิต นะมันบ่มีความเห็นถูกบ่ได้สัมมาทิฏฐิเนี่ย เออเวลาปฏิบัติมันก็ปฏิบัติแบบ นะถูๆไถๆถากๆเลยนะ เออเหมือนกับการที่โยมจะตัดอีหยังสักอย่างนึงเนี่ย ถ้ามีดของโยมมันบ่ลับมันบ่คมเนี่ยเออบ่มีการลับบ่มีการ ปรับปรุงให้มันคมให้มันกล้าเนี่ย เวลาเอามีดดวงนั้นไปฟันอีหยังมันก็ฟันบ่ค่อยเข้า ถึงฟันเขาก็ต้องลงแรงอย่างมากต้องเสียเวลามาก อาตมาเคยไปตัดอ้อยอยู่โยม เออ อาตมาเคยเกิดความสงสัยอยู่อยู่อย่างหนึ่งก็คือตอนตอนที่ไปตัดอ้อยเนี่ย คนไหนที่บ่เคยตัดอ้อยเนี่ยสิบ่รู้นะว่ามีดมีดมันบ่เข้าเนี่ย มันเสียเวลามันกินแฮงเฮามากเลย ครูบาเนี่ยชอบเห็นโยมพ่อเนี่ย แกนั่งปั๊บแกสิลับมีดโลดแกคือฝนแต่มีดแท้ ทั้งที่ฝนมีดจากบ้านนี่ก็ฝนมาเทียนึงล่ะ เออ นะแกแต่มีต้องเสียเวลาในการลับมีด มารู้ทีหลังว่าโอ้การลับมีดนี่ มันประหยัดแรง คือเวลาฟันเนี่ยบ่ต้องไฟแห้งหลายมันก็ขาดละ แต่ถ้าเกิดมีดบ่เข้ามีดบ่คมไปฟันอ้อยเนี่ยฟันอยู่สามเทื่อสี่เทื่อพุ่นมันค่อยขาดลำนึง แต่ถ้าเกิดมีดเข้าๆเนี่ยโยมนะ สี่ห้าลำเนี่ยฟันทีเดียวเนี่ยขาด เป็นระนาวเลยนะ เออขาดออกขาดออก อืม มันก็ได้เร็วการงานก็เสร็จเร็ว เห็นหรือไม่ นี่ ชั้นใดกับชั้นเดียวกันละ กับการที่พวกเราเนี่ยรับปัญญามันคมมันกล้า เวลาฟันกิเลสตัดกิเลสมันตัดขาดปัดปัดเลยนะบ่มีเยื่อใยนะ บ่อะไรอาวรณ์ในกาม นะบ่อะไรอาวรณ์ใน ในความสุข นะแต่ถ้าเกิดว่าจิตมันยังมีความอะไรอาวรณ์อยู่มันก็ตัดตัดขาดยาก เหมือนกับคนบางคนโอ้ยังทิ้งลูกบ่ได้ทิ้งเมียบ่ได้ยังคิดว่าลูกเรา เมียเราของเราทรัพย์สมบัติเป็นของเรา มันก็จะทุกข์อย่างซี้นะโยม เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ศึกษาดู ไปพิจารณาดูเนาะ นะ เอาละโยมนะพูดมากอะอาตมาก็เห็นว่า สมควรแก่เวลาจะขอยุตินะการ ปรารภธรรมะนะไว้แค่เพียง เท่านี้ก็แล้วกันนะ